เสร็จเรียบร้อยครับผม นะดากี้ดากี้วันนี้ทอดแป้งโรตีนะครับผม โรตีราด เนยกับนม
นี่กับนม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่นมข้นกับน้ำตาล
นมข้นน้ำตาลใช่ครับ
นะฮะน่าทานมากเลยครับผม อืม
ยอดเลยครับ
ยอดสุดยอดโรตีสูตรสูตรเด็ด อ่าโรตีสูตรเด็ดนะฮะ หวานน้อยนะครับผมแผ่นบางกรอบ หอม ใช่ไหมก๊อฟ
ครับผม
สุดยอดไหนดูหน้าจิ แหม
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้วหวานเหมือนกันเลย ทั้งสอง เอ๋ไม่ใช่รีดแป้งเร็วอย่างเดียวนะฮะสับก็เร็วนะฮะ เห็นไหม อ่า อันนี้ก็ราดเร็วนะเนี่ยใส่นมอย่างเร็วเลยเนี่ย
เออ
เห็นไหม ใส่นมอย่างเร็วนั่นเออ เห็นไหมนี่ทีมงาน สวัสดีครับผม